สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ว่าตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรื่องราวในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ หรือว่าจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีคำเตือนอะไรนะคะ ที่จะได้มาบอกกล่าวคุณในคลิปนะคะ ในการทำนายเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับเอาคำทำนายที่ดีนะคะ ไปเป็นกำลังแรงใจรวมไปถึงคำทำนายดีๆเหล่านั้นนะคะ ก็ให้ถือซะว่าเป็นการอวยพรปีใหม่ให้กับคุณนะ แล้วก็ถ้าหากว่าในคำทำนายนะคะ มีคำทำนายไหนนะคะ ที่ไม่ดีไม่ชอบไม่ตรงใจนะคะ ก็แค่ปล่อยผ่านเนาะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ จะได้ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องกังวลใดๆนะคะอืม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะ เรื่องราว ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ถ้าหากว่ามีเรื่องใดสิ่งใดอยากบอกกล่าว หรือว่าอยากจะสื่อนะคะ ก็ขอให้บอกผ่านไพ่มาได้เลยนะคะอืม ขอเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในการเลือกไพ่นะคะ หนึ่ง สอง มาดูพลังงานใบแรกของคุณกันเลยนะคะ อืม หกถ้วยนะคะ ถือว่าเรื่องราวดีนะ ถือว่าพลังงานดีนะคะ หกถ้วยนะ The Lover ค่ะ อืม หกไม้เท้านะคะ ไพ่ถ้วยจ้า อัศวินถือถ้วยนะคะ สำ เอ่อ สี่ไม้เท้านะคะ อืม ห้าดาบนะเด่นเรื่องความรักนะเนี่ยชาวราศีสิงห์นะคะ อ่า สี่ดาบนะคะ The Star อัศวินถือดาบและใบสรุปของคุณค่ะ อืม เจ็ดเหรียญนะคะ ดีมากนะ เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณมีเกณฑ์นะคะ ในการเปิดกิจการร้านค้าใหม่ๆนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เกิดขึ้นนะคะ การที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ทุกอย่างไม่ได้แบบว่าปุบปับฉับพลันนะคะแต่ว่าเกิดจากการสะสมผลงานนะคะทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้เป็นไปในลักษณะของหวือหวานะคะแต่ทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จตามความคาดหมายนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขุม ใจดีอ่อนโยนน่ารักมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะตัวคุณก็ เอ่ออาจจะมีเกณฑ์ในการนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในชีวิต นะคะคิดถึงคนเก่าญาติเขาเรียกอะไรอ่ะญาติญาติเก่าๆญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานเพื่อนในสมัยเอ่อเพื่อนในสมัยเด็กคนรักเก่าหรือว่าเพื่อนในที่ทำงานเก่าๆก็ได้นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคิดคำนึงถึงคนเหล่านั้นนะ เอ่อในนอกจากนั้นนะคะในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองเหมือนจะมีการ เอ่อเดินทางพักผ่อนเกิดขึ้นนะคะเหมือนตัวคุณก็กำลังวางแผน นะคะอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะใน ใน ต่างถิ่นต่างแดนนะคะในถิ่นที่อยู่ที่ค่อนข้างจะ แตกต่างจากปัจจุบัน พอสมควรนะคะอาจจะไปใน อยากจะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันมีความสบายใจ นะคะอาจจะไม่ค่อยได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายนักนะคะแต่ก็ไปแล้วทำให้คุณรู้สึกสงบเยือกเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลีกหนีจากความวุ่นวายอะไรแนวๆนี้ด้วยก็ได้นะคะ ตัวคุณนะคะ อืม ในช่วงเวลานี้นะ ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะไม่ได้ต้อง ออกแรงอะไรมากมายนะคะ อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวผลกำไร ที่เกิดจากการลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้นะคะท่านใดที่ได้มีการทำธุรกิจนะ ช่วงนี้เหมือนคุณจะได้เงินปันผลกลับมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเป็นกอบเป็นกำนะคะได้แล้วก็ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยถือว่าก็นำความพึงพอใจมาให้กับคุณมากๆนะคะ ผลกำไรที่ได้รับนะค่อนข้างที่จะ อืมยังไงอะคุณคือคุณไม่ไม่ได้ action อะไรมากอะนะคะอืม ไม่ค่อยได้ action ไม่ได้แบบ คุณไม่ได้มีการเขาเรียกอะไรนะกำไรที่ได้รับช่วงนี้เหมือนถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ คุณลงทุนไปแล้วทั้งลงทั้งเงินลงทั้งแรงไปแล้วช่วงเวลานี้คุณจึง เอ่อเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียวนะคะเก็บเกี่ยวผลกำไรรับเงินปันผลอะไรทำนองนี้นะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่นเดิมนะคะชีวิตของคุณไม่ค่อยที่จะมีอะไรรวดเร็วปุบปับนักนะคะทุกอย่างจะค่อยๆดำเนินไปแบบเนิบนาบอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเชื่องช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจของคุณคือ อยากจะทำอะไรที่ให้มันปุบปับ นะอยากจะทำอะไรให้มันรวดเร็วทันใจอ่ะแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่คุณทำได้คือจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปดำเนินการตามแผนดำเนินการตามระบบ นะคะถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจ ผู้คนทั่วไปเท่าไรนักนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันมันยังทำไม่ได้มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันรวดเร็วดั่งใจได้ และนอกจากนั้นนะคะในช่วงเวลานี้คุณยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่อาจจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิต นะคะอาจจะมีทางเลือก ว่าจะทำอย่างไรดีอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจ นะคะ การวางแผนการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร นะคะซึ่งในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะมีการ เอ่อเขาเรียกว่าประชุมไหมนะขอความเห็นจากหลายฝ่าย นะคะแล้วก็อาจจะมีการถกเถียง นะคะความคิดเห็นไม่ลงไม่ลงตัวกันความคิดเห็นไปคนละทิศคนละทาง แต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณก็ยึดมั่น นะคะยืนกรานในความคิดของคุณซึ่งคุณ วิเคราะห์แล้วว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะมันเป็นไปได้ นะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะอยากให้คุณใจเย็นๆนะคะในการ สื่อสารการเจรจานะเพราะมีเกณฑ์ที่ ทะเลาะผิดใจ กับ เขาเรียกว่าบริวารผู้ร่วมงาน นะคะหรือคนรอบข้างได้ง่ายมากในช่วงเวลานี้นะคะ อืมเดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ อืม ขออีกใบนะคะ เอ่อในเรื่องของการงานนะคะคุณค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจมากๆนะคะ ว่าสิ่งที่คุณได้วางแผนหรือว่าสิ่งที่คุณได้มีการดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จ นะคะและความมั่นใจของคุณก็ ถือว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะ เห็นผลค่อนข้างที่จะชัดเจนแม่นยำนะคะเพราะว่าธุรกิจหรือการงานของคุณเนี่ยจะได้รับความร่วมมือความช่วยเหลือหรือการมีหุ้นส่วน นะคะการมีลูกค้าที่ดีการดีลธุรกิจที่ลงตัวมากๆนะคะหรือคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับคนที่มีลักษณะคล้ายๆคุณก็ได้ความคิดเห็นไปในทางเดียวกันคุณมีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับคนรักด้วยนะคะอืมความสำเร็จเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านใดนะคะที่ ทำงานอาจจะเป็นสมมติว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น งานประจำหรือ ธุรกิจส่วนตัวคุณมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศค่อนข้างสูง นะคะอาจจะเป็นการศึกษาดูงานหรือไปท่องเที่ยวนะคะท่องเที่ยวเชิงเชิงดูงานอะไรแนวนั้นนะมีเกณฑ์ได้ไปนะไปแล้วอาจจะเป็นการไปเพื่อรับตำแหน่งด้วยก็ได้หรือไปเพื่อเปิดกิจการที่นั่นก็ได้ นะคะถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะคะจะนำความมั่นคงมาให้กับคุณ นะคะอืม คุณมีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่โตมากๆนะคะ อืมหรือไม่อย่างนั้นคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ มีเกียรตินะคะสมเกียรติสมฐานะสมกับความมุ่งมั่นสมกับความพยายามของคุณเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะคุณก็ได้ทำงานมาแบบตรงไปตรงมานะคะประกอบคุณงามความดีนะคะไม่ชอบอะไรที่มันลัดขั้นตอน นะคะชอบแบบ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามระบบนั่นจึงอาจจะเป็นสาเหตุทำให้คุณค่อนข้างที่จะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหากับ คนรอบข้างได้ง่ายนะคะเพราะความตรงไปตรงมาของคุณนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของ การเงินบ้างนะคะการเงินการงานไปแล้วเนาะการเงินนะคะ การเงินของคุณก็ หยิบง่ายใช้คล่องนะคะช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ได้มีความกังวลใดๆในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้ถ้า คุณมีลูกหนี้นะคะคุณก็มีเกณฑ์ที่ลูกหนี้ของคุณจะนำเงินมาจ่าย นะคะนำเงินมาคืนนำเงินมาใช้หรือถ้าเขายังไม่ส่งสัญญาณถึงคุณคุณก็สะกิดทวงถามไปได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินคืนด้วยเช่นเดียวกัน นะ การเงินของคุณนะคะถ้าท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ ไอ ที ต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา นะคะก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลตอบแทนค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะคะการเงินคือในช่วงนี้นะคะการเงินของคุณจะดีมากๆนะอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะคะว่าเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะเก็บเกี่ยวผลกำไรนะคะจากการลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ถ้าท่านใดนะทำเกี่ยวกับเกษตรนะคะ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะหมากผลที่คุณได้ มีการปลูกมีการเพาะปลูกมีการทำนุบำรุงมาจนกระทั่งเขาออกดอกออกผลนะคะก็อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวเช่นเดียวกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลดีด้วยนะคะผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะ ทีนี้นะคะในส่วนของรายจ่ายบ้างล่ะนะคะ ค่าใช้จ่ายของคุณนะ หนึ่งนะคะอาจจะเสียไปกับในเรื่องของสุขภาพตัวคุณเองนะคะการ เข้าโรงพยาบาลการแอดมิดการผ่าตัดแต่ก็ไม่ได้เป็นการผ่าตัดที่ เอ่อ เรียกว่าเป็นการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการทำหัตถการก็ได้นะคะ เสริมความสวยความงามอะไรแบบนี้ซึ่งคุณก็มีเกณฑ์ที่อาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็ได้นะคะอยากจะดูแลตัวเองนะอยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นดูดีขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์ที่ถ้าช่วงนี้คุณทำทำศัลยกรรม นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีทำออกมาแล้วสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพแล้วใช่ไหมคะก็มีเกณฑ์เสียเงินในเรื่องของการเดินทางด้วยเสียเงินไปกับคนรักด้วยนะคะการเปย์นะคะการเปย์การให้ของขวัญ นะหรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการ การเดินทางนะคะพาคนรักไปพักผ่อน อะไรแบบนี้การไปท่องเที่ยวหรือคุณไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดแล้วพาคนรักไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเกณฑ์เสียเงินไปในจุดนั้นนะแต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีในเรื่องของรายจ่ายนะคะแต่การเงินของคุณก็มีเหลือมากพอนะคะอืม มาดูในส่วนของการเงินแบบเพิ่มเติมนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะ ว้าวนะคะอืม เอ่อการเงินนะคะการเงินของของคุณดีนะ อ่าการเงินของคุณดีแล้วก็ เอ่อชัดเจนนะคะว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะเสียเงินไปกับคนรักคู่ครองการเอาอกเอาใจการเปย์อะไรแบบนี้นะคะเอ่อการซื้อของที่ เอ่อเป็นของฟุ่มเฟือยนะของที่ อยากจะได้อยากจะมีของมันต้องมีอะไรทำนองนี้นะคะให้ระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงเวลานี้นะการเงินของคุณนะคะจะ เอ่อเรียกว่าให้ระมัดระวังการถูกกู้ยืมแล้วกันนะคะการถูกกู้ยืมการถูกชักดาบ นะจ่ายไปแล้วอ่ะคือสมมติว่ามีใครมายืมเงินคุณอ่ะถ้าคุณตัดสินใจให้คุณก็ต้องทำใจไปนิดนึงนะคะว่าอาจจะไม่ได้คืน นะฉะนั้นในเรื่องของการเงินคุณก็ต้องดูหน้าดูหลังให้ดีนะคะว่าสมควรให้ไม่ให้แบบไหนอย่างไรนะคะ สุขภาพของคนรักด้วยนะคะอาจจะมีการเสียเงินในสุขภาพของคนรักนอกจากสุขภาพของคุณก็ยังเป็นสุขภาพของคนรักด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะอืม ทีนี้มาดูในส่วนของสุขภาพบ้างนะคะซึ่งในช่วงของการเงินก็มีคาบเกี่ยวไปที่สุขภาพนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์เสียเงินในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ ก็การเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะความใจร้อนการประมาทเลินเล่อการไม่ค่อยระวัง นะการไม่ค่อยระมัดระวังแต่ก็ไม่ได้มี การบาดเจ็บที่รุนแรงอะไรนะคะแต่ยังไงก็ไม่อยากให้คุณประมาทนะรวมไปถึงถ้าช่วงนี้นะคะคุณ ไปเที่ยวนะคะในสถานที่ที่เกี่ยวกับน้ำนะก็ให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคุณค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองดีมากนะคะควบคุมอาหารควบคุม การพักผ่อนคือควบคุมทุกอย่างเลยทุกอย่างค่อนข้างที่จะมีวินัย นะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะแต่สิ่งหนึ่งที่ อยากให้คุณระมัดระวังก็คือเรื่องอาหารการกินคุณค่อนข้างที่จะเป็น เป็นคนชอบ มีความสุขกับการกินนะคะ มีความสุขกับการกินน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นนิดนึงนะคะอาจจะมีคนมาชวนไปไปทานร้านโน้นร้านนี้ตรงนั้นอร่อยตรงนี้เขาว่าดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องควบคุมให้ดีในเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะการที่เราจะรับประทานอะไรเข้าไปก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะคะท่านใดที่รอคอยการมีบุตร ตั้งครรภ์ของคนรักของแฟนของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ข่าวดีตรงนี้นะคะเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะคนตั้งครรภ์อ่อนๆหรือหญิงมีครรภ์เนี่ยนะคะคุณต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะต้องเอ่อเขาเรียกว่าปฏิบัติตาม ที่คุณหมอแนะนำนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามไม่ระมัดระวังยังทำอะไรแบบรวดเร็วใจร้อนก็มีเกณฑ์ที่ เขาจะหลุดด้วยนะคะ อาทีนี้มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสดนะคะอืมมีไหมเนี่ยคนโสด <laughs> คนโสดนะคะ เอ่อเหมือนในช่วงระยะเวลานี้นะคะคุณก็รอนะ คุณรอดูว่ารอคอยอะนะว่า อืมว่าคนที่ใช่ในชีวิตของคุณเนี่ยเขาจะมาเมื่อไหร่นะคะแต่ตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะตั้งสเปคเอาไว้สูงเช่นเดียวกันรอคอยคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคุณถึงจะยอมตกลงปรงใจเป็นแฟน นะคะซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีคนมาขอความรักมาหยิบยื่นมิตรภาพที่ดีให้กับคุณนะแต่เหมือนตัวคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะในบางเคสบางรายอาจจะยังไม่ถูกใจคุณซะด้วยซ้ำนะคะแทนที่จะมาจีบคุณนะแต่ก็แบบมาทะเลาะกับคุณอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นไปได้นะ เดี๋ยวมาดูไพ่เพิ่มเติมเกี่ยวกับคนโสดบ้างนะคะ คุณก็ไม่ได้รีบคุณไม่ได้รีบนะในเรื่องของแฟนนะคะ คนโสด อืมไพ่ใบนี้ออกมาแล้วนะคะ ยังไงต่อ อืม สำหรับคนโสดนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอรักครั้งใหม่ที่เป็น เอ่อคนที่คุณอาจจะเคยรู้จักในสมัยเด็กก็ได้ นะคะเคยอาจจะเคยกันตั้งแต่รุ่นเด็กสมัยที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะที่จะได้เจอเขาที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณ นะแต่อยากจะบอกคุณว่า เอ่อความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะเอ่ออยากให้คุณดูให้ดีนะคะว่า มีใครมาคบคุณเพียงเพราะหวังผลประโยชน์หรือเปล่า นะคะเขาอาจจะเป็นเพื่อนในสมัยที่เป็นเพื่อนเขาก็อาจจะ เอ่อไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรให้ต้องกังวลมากนะคะแต่พอโตต่างคนต่างโตต่างคนต่างไปใช้ชีวิตประสบการณ์ชีวิตอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแนวความคิดหรือ mindset ก็อาจจะไม่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณดูให้ดีนะคะตรึกตรองให้ดีนะกับคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสำหรับคนโสดนะคะอืม ทีนี้มาดูในส่วนของคนคุยหรือว่าคนที่มีสถานะไม่ค่อยชัดเจนบ้างนะคะ เอ่อคนที่มีสถานะไม่ค่อยชัดเจนนะ เหมือนความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ อืม บางทีอาจจะต้องเลือกนะคะคุณทั้งคู่คบกันมานานมากนะคุยกันมานานมากแต่สถานะ ยังก็เขาเรียกว่ายังยังคงมีความคลุมเครืออยู่ นะคะยังต้องตัดสินใจอยู่ว่า จะยังไงจะคบต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณกับเขานะคะความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างราบรื่น นะคะแต่มันก็ อาจจะมีความเห็น ของคนรอบข้างที่เกิดขึ้นว่า อาจจะมีความไม่เหมาะสม หรือเปล่าที่เขาไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้นะคะทำให้ในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จึงเหมือนมีการชะลอ ชะลอความสัมพันธ์ก่อนนะคะอาจจะยังไม่ได้เดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ก็ไม่ถึงกับ หันหลังให้กันนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะการประเมินสถานการณ์ต่างๆนะ เดี๋ยวมาดูไพ่ของคนที่มี คนคุยนะคะหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนนะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ อืม อืมนะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะหรือว่าสถานะไม่ชัดเจน ความรักของคุณในครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณทั้งคู่อ่ะค่อนข้างที่จะ เอ่อคุ้นชินกับการมีซึ่งกันและกันแล้วอะนะคะแต่ทำไมสถานะยังยังคงยังคงคลุมเครือ นะ เหมือนคุณเองก็ยังไม่แน่ใจว่า เขาคือคนที่ใช่ของคุณไหมซึ่งที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างราบรื่น แต่ด้วยความที่ในช่วงเวลานี้อาจจะมีสถานการณ์บางอย่าง ที่เข้ามาเหมือนเป็นบททดสอบเลยทำให้คุณเกิดความลังเลความไม่แน่ใจนะคะ เอ่อคุณมีเกณฑ์ที่ อยากจะไปไหว้วอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำนะคะ ให้ท่านช่วยชี้แนะแนวทางด้วยหน่อยว่า คนคนนี้ ที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ยเขาใช่ตัวจริงของคุณหรือเปล่า นะคะคุณถึงขนาดต้องต้องไปทำอย่างนั้นเลยนะคะอืม เดี๋ยวดูเพิ่มเติมให้นะคะ ว่าคนคนนี้ เขาใช่ตัวจริงของคุณไหมนะคะ คนที่กำลังคบอยู่นี่แหละนะ อืม ความรักของคุณเหมือนถูกควบคุมโดยใครบางคนนะ อาจจะมีใครบางคนที่ อยากจะเป็นผู้นำหรืออยากจะมีคนที่เขาเอ่ออยากจะมาควบคุมคุณทั้งคู่นะคะ อาจจะเป็นครอบครัวหรือใครคนใดคนหนึ่ง อืม ในบางท่านนะคะ อาจจะมีคนเก่าๆกลับมาด้วยก็ได้นะคะ อืมทำไมไพ่ยังออกคลุมเครืออยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวดูไพ่ต่อให้นะ ยังไงนะคะ ทำไมคุณยังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้นะ คิดถึงคนเก่า แต่ทำไมตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหม นั่นคือสาเหตุไหม เออ คิดถึงคนเก่าแต่ยังตัดใจไม่ได้ใช่ไหมคะ ยังไงต่อ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยช่วงเวลานี้นะ คุณเหมือนรักพี่เสียดายน้องอะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า นะ คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ อาจจะยังไม่ถูกใจคุณ แต่คุณอาจ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกกันนะคะ เออ แต่เหมือนคุณก็ยังหวนคำนึงถึงความรู้สึกเก่าๆอยู่ นะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ อาจจะชะลอความสัมพันธ์ไปค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ จริงๆคุณทั้งคู่อ่ะถูกใจกันมากนะ จริงๆรักกันชอบกันให้เขาเรียกว่าให้สถานะกันได้ แต่ทำไมคุณถึงต้องมาสตั๊ก นะคะ มาสตั๊กความสัมพันธ์มาชะลอความสัมพันธ์ล่ะ อืม เขายังไม่ตอบโจทย์คุณเรื่องอะไรอ่ะ อืม นะ เพิ่งเพิ่งจะเคยเจอนะคะ ตั้งแต่ เปิดไพ่มานะ คนที่ไม่ชัดเจนนะ เออ แต่ทำไมไม่ได้คำตอบเลย คุณนิ่งทำไมนะคะ โอ้โห มีแต่การ การนิ่งอ่ะ ทำไมคุณถึงยังไม่แน่ใจเขาอ่ะ เนี่ย คุณกำลังมา อาจจะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเพราะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามามีมีส่วนร่วมตรงนี้มาแสดงความคิดเห็น มาออกความคิดเห็นให้กับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ว่า ไม่ชอบไม่พอใจ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเลยยังไม่ชัดเจน นะคะ เลยยัง ไม่สามารถที่จะเปิดตัวกันแบบชัดเจนได้นั่นเอง นะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะสำหรับความรักของคนคุยเนี่ยอาจจะต้องดูกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ปิดแบบยังหาคำตอบไม่ได้เลย เปิดไพ่เยอะมากนะ เอ่อต่อไปความสัมพันธ์ของ คนมีคู่บ้างเป็นอย่างไรนะคะความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะความรักของคุณก็ราบรื่นดีนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะคะความรักความสัมพันธ์ราบรื่น นะคะในช่วงเวลานี้คุณทั้งคู่รักกันดีมากนะคะ มีของขวัญของรางวัลมาฝากกันตลอดเลยนะคะมีของถูกอกถูกใจมาฝากตลอดเลยมาหยิบยื่นดีๆเอ่อเขาเรียกว่ามา มีคำพูดหวานๆมาเอาอกเอาใจไปข้างนอกกลับมาก็จะมีของฝากติดไม้ติดมือ อะไรแบบนี้ความรู้สึกของคุณค่อนข้างดีความรักของคุณค่อนข้างดี นะคะ ในบางท่านนะถ้ารอการตั้งครรภ์มีบุตรก็มีเกณฑ์สมหวังด้วยนะคะ อืมดีนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมีคู่อ่ะเดี๋ยวมาเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ ของคนมีคู่ อืม ความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะ เอ่อถ้า นะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การ มีใครบางคน ที่มีความลับอยู่มีความลับแอบแฝงอยู่ นะ อยากให้คุณจริงใจต่อกัน นะคะอยากให้คุณเปิดใจ นะคะและความรักดีๆเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ยาก นะถ้าคู่ใดนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การเข้าใจผิดซึ่งกันและกันก็อาจจะอยู่ในช่วงของการ รอคอยการมาง้ออะไรแบบนี้นะคะรอคอยการมาง้อรอคอยการมาปรับความเข้าใจ ซึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีการปรับความเข้าใจกันนะคะแต่ว่า คุณจะต้องจริงใจนะจริงใจกับความรู้สึกจริงใจกับคู่ของคุณด้วยนะคะถึงจะมีความรู้สึกดีๆต่อกันถึง อารมณ์ความรักความโรแมนติกเรื่องราวดีๆถึงจะกลับมาได้ นะคะอืม ก่อนที่จะจบคลิปนะคะเดี๋ยวขอเปิดไพ่พระพิฆเนศนะคะเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณอีกสำรับหนึ่งนะคะว่า ไพ่พระพิฆเนศท่านอยากจะสื่อสารอะไร ว้าว achievement นะคะอืม อ่ะอีกใบหนึ่งนะคะ เอ่อ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะอยากจะบอกว่า คุณจะประสบความสำเร็จนะเหมือนอย่างพื้นไพ่ ทาโร่ออกมานะคะไพ่พระพิฆเนศก็บอกเช่นเดียวกันว่าคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะไพ่ความสำเร็จขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอะไรที่มันเคยรบกวนจิตใจของคุณเนี่ยขอให้คุณให้อภัยนะ ไม่ถือโทษโกรธเคืองกันนะคะเพราะนั่นหมายถึงการเคลียร์พลังงานลบๆออกไปจากความรู้สึกของเรานะคะเพราะถ้าพื้นที่ในจิตใจของเราเนี่ย มันมีพื้นที่ของความ toxic มากกว่านะคะ ก็เหมือนกับถ้าน้ำเนี่ยมันเต็มแก้วแล้วใช่ไหม โอกาสที่เราจะรับน้ำใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็ยากไม่มีพื้นที่สำหรับสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นจิตใจของเราเช่นเดียวกันค่ะเคลียร์พลังงานลบๆออกไปเพื่อเราจะได้มีพื้นที่สำหรับ พลังงานดีๆนะคะ ในช่วงเวลานี้หากว่าคุณมีเกณฑ์ที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากให้คุณทบทวนวางแผนนะคะคิดย้อนไปย้อนมานะคะผลได้ผลเสียผลกระทบให้ดีสักนิดนึงนะคะแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจหาความหาความรู้หาข้อมูลให้แน่น นะแล้วความสำเร็จก็จะเป็นของคุณได้ไม่ยากนั่นเอง นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าสวัสดีค่ะ